อู้อู้ ไป มิสเตอร์ลีเจ็บเท้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สี่คนจะได้สองท่อนนะคะ ถ้ามาหกคนแปดคนก็สามท่อนสี่ท่อนก็คือท่อนละสองคนเนาะนะ ฉันจะได้เสียสละโทรศัพท์ไหมเนี่ย น้ำเย็นมาก โอ้ยแม่ ไปเลยกูอยู่ไทย <laughs> ไม่อยู่ไทย เขายังไม่ลงกันนะทุกคน เขายังนั่งซุ้มก่อนกินข้าวอย่างนี้นะ ส่วนเราจะลงแพก่อนแล้วค่อยมานั่งนะคะ มิสเตอร์ลี balance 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 เราไปก่อนเลยนะ
Don't drop your phone. Don't drop. Don't drop.
ไปแล้ว
Don't drop your phone.
ไปเด้อไปเด้อ อ่ะมิสเตอร์ทอม เอา hand hand
Careful. Be careful. No water flow. No, no. No, no water flow. No water flow. Oh, beware, beware the phone, the phone. It's no water flow.
ย้ายขึ้นเลยแล้ว
It's no water flow. Yes, it is a Songkran festival. It's like a Songkran festival.